ยายยังช่วยเลย นับภาษาอะไรกับคน <laughs> นับภาษาอะไรกับอะไรนะ ลูกหลานอุบาสกเนี่ย ผู้ที่เล่าเรื่องนี้คือเจ้าวาดนะ พระครูรังสฤษดิ์กิติจินตโกเจ้าวาดวัดธรรมกายองค์ปัจจุบันนะท่านเล่าให้ฟัง เนาะขนาด ควายท่านยังช่วยเลยนะ แล้วคนอย่างเราทำไมท่านยังไม่ช่วยเนาะ <laughs> เพราะงั้น เกาะกระแส มหาปูชนียาจารย์ให้ดีนะ เกาะกระแสให้ดีเนี่ย ท่านจะได้ ท่านก็บอกแล้วว่าโอ้ยต่อให้เราให้ท่านตายก่อนท่านก็ ช่วยได้นะ <laughs> แม้แต่พระเดชพระคุณหลวงปู่เหมือนกันนะ คือท่านมีอุปถากอยู่คนหนึ่ง พี่จำชื่อไม่ได้หรอกอุปถากกัน คือ หลวงปู่ท่าน มรณภาพไปก่อนให้ท่านละสังขารไปก่อน ไปอยู่ดุสิตบุรีนะ อุปถากนี่ไปที่หลัง แต่ไม่ได้กลับดุสิตบุรีนะ ไปอยู่ดาวดึงส์ ไปอยู่ดาวดึงส์ เพราะมีเหตุอะไรบางอย่างไปอยู่ดาวดึงส์ หลวงปู่ รู้ ก็ไปช้อนขึ้นมาจากดาวดึงส์นะ มาอยู่ดุสิต
ธุรกิจกับจิตใจ พัฒนาไปด้วยกัน ทานศีลภาวนาทุกวัน นี่แหละชีวิตฉัน เป็นชีวิตนักปฏิบัติธรรม